วันนี้นะผมก็ได้มีโอกาสมาร่วมในเรียกว่าโปรเจกต์พิเศษละกันสำหรับน้ำตาลพราวนะครับผมที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าตัวน้ำตาลเนี่ยมันอยู่ในองค์ประกอบของอาหารคาวแล้วก็ของหวานเกือบทุกอย่าง ทีนี้หลายๆคนอาจสงสัยว่าเฮ้ยแล้วทำไมผมถึงมาร่วมงานกับพราวได้ ก็เลยอยากเท้าความไปประมาณปีที่แล้วครับผมคือผมเนี่ยได้ไป เข้าร่วมแข่งขันในรายการทำอาหารรายการหนึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่ผมได้ฝึกซ้อมทำอาหารอย่างจริงจัง <laughs> เริ่มได้อยู่กับมันแบบจริงๆนะครับผมใช้เวลากับมันประมาณ 2 เดือนจนการแข่งขันจบเนี่ยครับ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยหลังจากจบแล้วอ่ะเราค้นพบว่าเรา enjoy กับการทำสิ่งนี้เรา enjoy กับการทำอาหาร เรา enjoy กับการ develop เมนูใหม่ๆ ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากศึกษาต่อ ก็ได้ซ้อมก็ได้ develop เมนู แล้วก็มีความฝันที่อยากจะทำ Chef's Table เป็นของตัวเองฮะจนเมื่อประมาณช่วงต้นปี ก็เลย develop เมนูทุกอย่างมาเสร็จก็เลยเปิดมาเป็น JMJ Table ทุกคนที่ไม่ได้รู้จักกันแต่เกิด conversation กันในโต๊ะ มันเกิด vibe ที่ดีในโต๊ะ มันเกิดการกินแล้วบอกว่า เฮ้ย จานนี้อร่อย เราชอบรสชาติแบบนี้นะ 10 คน 10 คอมเมนต์อย่างเงี้ยฮะ แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็น vibe ที่ดีกับเรามากอะภาพที่เราเห็นในฐานะที่เราเป็นเชฟที่เราทำอาหารจานนี้ให้เขากิน แล้วเขาอร่อยเขามีความสุข เพราะฉะนั้นคือเราให้ความสำคัญกับ selection ตรงนี้มากๆ คือที่จริงเป้าหมายเนี่ย Chef's Table ที่เราทำเนาะที่จริงตั้งใจไว้ว่าอยากจะเปิดเดือนละครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งอาจจะสัก 5 รอบอะไรแบบนี้ครับถ้าคิวมันว่าง <laughs> ก็คืออยากพยายามทำแบบนั้นในช่วงแรกพอผ่านไปสักประมาณ 3-4 เดือนเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยาก off ไปก่อน แล้วก็ไปศึกษาเพื่อไปหา inspire ใหม่ๆ ไปหาเมนูใหม่ๆ มาเปลี่ยนเมนูอะไรเงี้ยครับไปลองกินไปลองแบบ เที่ยวเพื่อให้ได้เจอสิ่งใหม่ๆ เอามา develop กับเมนูเราเนี่ยครับ ถ้าคิดว่าตัวเองเป็นรสชาติเหรอ ใช้คำว่าอูมามิได้ไหม <laughs> มันกลมกล่อมนะ ผมรู้สึกว่าชีวิตเราทุกคนมันมีหลายรสชาติ มันมีความหวานเวลาเรา happy เนาะมันมีความขมเวลาเราเครียด มันมีความเปรี้ยวเวลาเรารู้สึกว่าแบบ วัยซ่าเนาะมันมีความเผ็ดมันมีความแซ่บในตัวทุกคนอยู่แล้ว ในช่วงชีวิตเราฮะแต่ละอย่างมันก็จะมีสิ่งที่มันโดดขึ้นมา ช่วงนี้รสชาติชีวิตมันขมเหลือเกินว่ะช่วงนี้รสชาติชีวิตมันหวานเหลือเกิน แต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอเราเริ่มตกตะกอนกับตัวเองได้รสชาติมือเราเริ่มคงที่อ่ะมันจะกลายเป็นรสชาติที่กลมกล่อมรสชาติความอูมามิที่มันออกมาอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็นรสชาติแบบ กลมกล่อมแล้วกัน ตอนครั้งแรกที่น้ำตาลพราวติดต่อมา ผมแบบดีใจมากเลยนะทำไมผมถึงดีใจ อย่างแรกเลยคือแบบขวด ตัวดีไซน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน in trend มันใหม่อ่ะมันไม่ได้อยู่ในแบบสิ่งเดิมๆที่เราเคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าอย่างแรกเลยคือ packaging สวย เขาเรียกว่ากล้าแหกกฎเดิมๆที่มีแล้วกัน เราไม่น่าเคยเห็นน้ำตาลที่มี packaging แบบนี้อยู่แล้ว ซึ่งผมรู้สึกว่าที่จริงมันเหมือนวิถีที่ผมใช้ชีวิตมาเหมือนกัน คือผมรู้สึกว่าแบบไม่ได้เรียกว่าพยายามจะออกนอกกรอบนะ แต่เรารู้สึกว่าตัวเรามันไม่มีกรอบแต่แรกอยู่แล้วอะเรารู้สึกว่าเราไปยังไงก็ได้ ก็เลยรู้สึกว่าเราตรงกับน้ำตาลพราวที่แบบเฮ้ยเราจะเป็นอะไรก็ได้ แล้วเรารู้สึกว่าแบบมันมีความแบบร่วมสมัยอะใช้คำนี้ได้ไหมมองครั้งแรกคือแบบสวยมีเสน่ห์มีคลาสอย่างเงี้ยครับผมเรารู้สึกว่าเราแบบเฮ้ยเราชอบ อ๋ออีกอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ เรา ชอบแต่งตัวเราชอบแฟชั่น ทีนี้เราก็รู้สึกว่า มันเป็นนิสัยส่วนตัวของผมนะ เวลาเราอยู่ในครัว เราก็รู้สึกว่าพวกกระทะพวกหม้อพวกอะไรเครื่องปรุงเราพยายามหา packaging หรือว่าหาสิ่งที่มันสวยอยู่แล้วอะแล้วผมรู้สึกว่าแบบ ขวดน้ำตาลพราวคือพอวางปุ๊บมันจบแบบเราไม่ต้องไปหา packaging อื่นมาใส่ แต่ว่าเราวางขวดน้ำตาลพราวแล้วจบเลย หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าสุดน้ำตาลก็คือน้ำตาลเหมือนกัน เอาจริงมันไม่เหมือนแล้ว packaging มันก็มีผลนะสำหรับผมนะ คือผมรู้สึกว่า มันเหมือนการแต่งตัว คืออ่ะโอเคทำไมมันถึงเหมือนการแต่งตัว เพราะว่าเมื่อเราแต่งตัวแบบที่เรามั่นใจ หรือว่าเรารู้สึกว่าเราแบบเนี้ยเราดูดีในแบบของเราอะพอเรามั่นใจมันจะ ทำทุกอย่างได้ดีมากขึ้นมันเหมือนเป็นกู๊ดเดย์ของเราอะเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งเดียวกันกับการทำอาหาร ถ้าเราหยิบ product ที่แบบหรือเราหยิบขวดที่เรารู้สึกว่าขวดมันไม่สวยอ่ะหรือว่าแบบมันเลอะอะเราก็รู้สึกว่ามันปรุงแล้วมันจะไม่อร่อย แต่ถ้าเราหยิบขวดที่สวยปรุงยังไงมันก็อร่อย <laughs> คือแบบมันจิตวิทยานิดนึง เป็นความรู้สึกดีกับตัวเอง ผมว่าทุกๆ คนเนี่ยมีข้อดีในตัวเองอยู่แล้วล่ะ ซึ่งในข้อดีแต่ละอย่างนั้นอ่ะมันเป็นความ proud สำหรับ ตัวเองได้เหมือนกันนะ แต่ละคนมีความ proud ที่ไม่เหมือนกัน แต่ละคนมี proud ที่คนละจุดกัน เราไม่ได้จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับคนที่เฮ้ยเก่งกว่าเราหรืออยู่เหนือกว่าเราตลอดเวลาแล้วแบบเอามาด้อยค่าตัวเองอะผมรู้สึกว่า ทุกคนมีsignature เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นคือแบบ be proud to yourself ครับผมจริงๆ ผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วมันเป็นจุดที่แบบจะทำให้แบบชีวิตเรามันมีความสุขขึ้นด้วยครับผมI'm proud กับ JAMYJAMESS Taste of Passion